อ่ะโอเคนะครับก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยแล้วกันนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เว็บ betflik ยี่สิบสี่ กันด้วยแล้วกันนะครับผม
Okay.
ซึ่งวันนี้ผมจะมาเล่นเกมให้ทุกคนได้ดูกันด้วยแล้วกันนะครับเกมที่ผมจะเลือกเล่นนี้วันนี้มาจากค่ายนี้เลยนะครับผม Joker นะครับ Joker Gaming ด้วยแล้วกันนะครับ โอ้โหมาเกมที่ผมจะเลือกเล่นวันนี้นะจะเป็นเกมนี้เลยนะครับผม Four Dragons ด้วยแล้วกันนะฮะโอเค มาทุกคนตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะเดี๋ยวเรามาดูในการจ่ายกันก่อนแล้วกันนะ โอเคครับสัญลักษณ์ Y ก็จะเป็นมังกรนะแล้วก็ scatter ก็จะเป็นรูปเหรียญอย่างนี้นะทุกคนนะ โอเคตอนนี้เรามีงบอยู่ ห้าพัน บาทด้วยแล้วกันนะทุกคนนะเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่า เราจะได้กำไรเท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวผมจะเล่น bet ที่สี่สิบบาทนะโอเคปะ
Okay.
ไป เริ่มเลยฮะ เข้าแค่ตอนแรกนะทุกคน ได้แปดบาททุกคน โอ้โห ค่อนข้างที่จะเงียบนะ อือหือ ได้มายี่สิบสี่บาททุกคน ยี่สิบสี่บาทอีกแล้วทุกคน อืม เดี๋ยวผมลดเบ็ดลงหน่อยแล้วกันนะสามสิบห้าบาทป่ะ <laughs> เงียบเลย เงียบจัดทุกคน โอ้โห เข้ายากเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้คือ หนึ่งร้อยสี่สิบบาท โอเค เฮ้ย อื้อหือ แสดงว่าสัญลักษณ์ Y ต้องมาต่อกันใช่ไหมมันถึงจะเข้า อ๋อ หกสิบสามบาทครับทุกคน แต่ขาดทุนไปแล้วนะหนึ่งพันนะ ค่อนข้างเงียบเลยอะ ไม่แจกเลย สีมังกรอยู่ <laughs> โอเคครับไปเรื่อยๆฮะเรามีงบอยู่นะฮะตอนนี้ หืม ผมลดเบสลงไปเหลือสามสิบบาทแล้วกัน อือหือ ผมว่าจุดเด่นของไอ้ Joker Gaming นี่ก็คือถ้าเราเข้า scatter ได้แล้วก็มีได้ free spin นะผมบอกเลยว่าคุ้มมาก นะฮะทุกคน แต่รอบนี้ไม่ออกเลยฮะทุกคน ดูดิ โอ้เอาหน่อยดิ
Okay.
เฮ้ยมาปะเนี่ย เฮ้ยมาว่ะ โอ้โหทุกคนเขา free spin นะทุกคน โอเค โบนัสโอ้โหโบนัสโบนัสเหรอได้โบนัสเหรอไม่ได้เข้าฟรีเหรอ โบนัสเท่าไหร่เนี่ย เฮ้ยเข้าอยู่โอเคเดี๋ยวเราเลือกเท่าไหร่ดี นี่คูณสิบ เอ่ออ่ะเอากลางๆแล้วกัน ไม่เอากลางๆอ่ะเอาสิบ free spin มาทุกคนมา
Okay.
สิบ free spin แต่คูณสิบกับคูณสิบห้านะทุกคน มาดูกันว่าความคุ้มมันจะคุ้มหรือเปล่านะทุกคน เฮ้ยอย่าบอกนะว่าเฮ้ยเกือบเข้าแล้วไง เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้อะไรเลยเนี่ย เอา เอา ได้มาสี่ร้อยห้าสิบบาททุกคน เฮ้ย แจกหน่อย แจกหน่อย โอ้โหร้อยยี่สิบ โอ้โหเหลืออีกสามขอแจกหน่อย ขอแจกหน่อย โอ้โห ทุกคน ได้มาเท่าไหร่เนี่ย โอ้โหเก้าร้อยสี่สิบสองบาทนะ โอเค ก็ถือว่าไว้ทำทุนต่อไปทุกคนสามสิบบาท อ่ะ ไปต่อ ยกสองครับ ยกสอง ยกแรกเราเกือบได้ทุนคืนละ ยกสองเราต้องได้กำไรดีวะ เอาหน่อยหน่อย สามสิบบาท เอามาทำไมในสามสิบบาท ร้อยแปดสิบทุกคน โอเค ยังพอได้อยู่ อ่า มังกรมา สัญลักษณ์ วาย โอเค มีลุ้นโบนัสด้วยทุกคน มาดูที่ได้อะไร เงียบ <laughs> ไปต่อครับผม
Okay.
สามสิบหกบาท อื้อหือ เฮ้ย เข้าปะ โอ้ ไม่เข้าอ่ะ bet สามสิบเข้า scatter ค่อนข้างที่จะมีโอกาสเข้า scatter เยอะมากเลยนะทุกคนนะ โอเค ถือว่าโอเคอยู่ ไปเพิ่ม bet เป็นสามสิบห้าป่ะ แบบ แปดสิบสี่บาท โอ้โห อยากเข้า scatter อีกรอบอ่ะ อยากได้ free spin อีกรอบอ่ะ จะ work มากเลยทุกคน โอเค ค่อยๆไปค่อยๆไปทุกคน เจ็ดบาท สมคำล่ำลือจริงนะสำหรับค่ายโจ๊กเกอร์นะแจกยากจริงทุกคน <laughs> เงียบมาก มาเถอะรอบนี้มาเถอะเย้อู้หู สุดยอดครับทุกคนรอบนี้ สี่เหรียญเลยอะ โบนัส free spin ทุกคนเย้ จัดไปครับผม มารอบสุดท้ายแล้วเอาผมขออันนี้แล้วกันผมไม่หวังอะไรมากหรอกเพราะว่าสิบห้ากับสามสิบออกยากเกินขอสิบสาม free spin ไป มาทุกคนเรามาลุ้นกันฮะ โอ้โหพี่ไม่มีอะไรเลย โอ้โห ไม่มีอะไรเลยทุกคน เฮ้ยจริงดิ โอ้โห หนักหนักหนัก โห ไม่ออกเลยเหรอ โห เอาจริงดิ โหทุกคนดูดิ โอ้โหได้มาเท่าไหร่เนี่ย โอ้โหทุกคน โอ้โห สามร้อยหกสิบสี่บาท พอเลยครับพอเลย พอแล้วพอแล้ว พอแล้วขาดทุนไม่ว่าไม่เป็นไรขาดทุนไม่เป็นไรครับขาดทุนไม่เป็นไรแต่ได้มาน้อยมากทุกคนสำหรับโฟ Four Dragons นะบอกว่าโอ้เป็นอะไรที่แบบ คือไม่แจกเลยอะไม่แจกเลยทุกคนนะโอเคเดี๋ยวคลิปนี้ ก็ขาดทุนไปนะทุกคนนะเดี๋ยวเหลือไว้เท่านี้แหละเอาไว้ทำทุนคลิปหน้านะทุกคน <laughs> ยังไงเป็นกำลังใจให้ผมด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับเกม Four Dragons ค่ายโจ๊กเกอร์นะฮะทุกคน ทุกคนอาจจะไปเล่นอาจจะได้ก็ได้นะแต่ผมผมอาจจะเล่นไม่ได้ดูเมื่อกี้เขา free spin นะ free spin รอบสองนะก็คือ ได้มาแค่สามร้อยหกสิบสี่บาททุกคนโอ้แบบ <laughs> สุดยอดมากนะโอเคยังไงคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วกันนะฮะยังไงก็ฝากไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าด้วยแล้วกันนะฮะวันนี้ขออนุญาตนะถ้าหากใครอยากลองมาเล่นหรือใครอยากสมัครนะครับเข้ามาเลยนะครับผมผม ทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างแล้วนะฮะคลิกเข้ามาเลยนะครับผมกับเว็บ Betflix ยี่สิบสี่นะทุกคนนะโอเควันนี้ขอลาไปก่อนและเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ